กลับมาคุยกันต่อถึงเรื่องฟอร์มอีก สักคลิปหนึ่งครับผม ก็คือ <coughs> มีน้องๆไปดูคลิปที่เกี่ยวกับ การทำฟอร์มซ้อนฟอร์มนะครับคลิปเดิมของพี่เนี่ยนะครับพี่บอกว่าสมมุติว่าเรามีฟอร์มอ่ะฟอร์มนี้ก็ได้นะครับฟอร์ม part หนึ่งเนี่ยนะครับแล้วเราวันนั้นอธิบายให้ให้ ให้ฟังว่ามันมี พวก object ต่างๆนะครับ แล้วใน object นั้นเนี่ยมันมีเรื่องของ SubForm โอเคไหมครับเนี่ย sub form sub report เนี่ย นะครับมันก็เลยมีฟอร์มหนึ่งฟอร์มใหญ่เนี่ยซ้อนฟอร์มเล็กอยู่อยู่ ด้วยเนี่ยเราน้องๆไปดูคลิปอื่นเขาเนี่ยเขามีแล้วเราไม่มี จริงความตั้งใจพี่เนี่ยพี่อยากจะสอนเรื่อง basic ก่อนนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าน้องถามมาพี่ก็จะตอบให้เลยตรงนี้เป็นในคลิปนี้นะครับมันมันยากไหมมันง่ายๆหลักการคืออะไรก่อนหลักการคือเรามี main form อยู่นะครับเช่นเนี่ยเรามีข้อมูลสินค้าคงคลังอยู่ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ในเนี้ยมีข้อมูลเช่นศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์สี่มีอะไรบ้างอะไรทั้งหมดใช่ไหมฮะทีนี้ ใน ชีวิตการทำงานจริงๆของเราเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเรามีการรับการจ่ายไปถูกไหมครับแล้วทีนี้เราอยากจะดู ฟอร์มเนี่ย หนึ่งฟอร์มเนี่ยให้มันเห็นทั้ง part ตัวนี้แล้วมันเห็นความเคลื่อนไหว การรับจ่ายของแต่ละวันเนี่ย ไปในตัวเดียวกันเลยไปในฟอร์มเดียวเลยสมมุตินะอ่าอันนี้จุดประสงค์แรกตอนแรกเนี่ยเราให้เป็นฟอร์มหลักก่อนโอเคไหมครับเพื่อจะป้อนข้อมูลจะเพิ่มแต่อะไรก็แล้วแต่เข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็เรามีแยกฟอร์มไปทำก็คือฟอร์มเนี้ย <coughs> นะครับอันนี้อันนี้เราทำเป็น Data Sheet โอเคไหมครับเรามีทั้ง แบบแนวนอนด้วยแบบแบบ tabular แบบฟอร์มแนวนอนก็มีโอเคไหมครับเวลา run ขึ้นมามันจะต่างกัน โอเคไหมครับตัวนี้มันจะเหมือนเหมือนเป็นตาราง Excel ธรรมดาโอเคไหมครับซึ่งเดี๋ยวพี่จะเอาแบบตาราง Excel เนี่ยเอามาซ้อนเอาไว้ใน ใน เอ่อ ในฟอร์มหลักอันนี้ อ่ะทีนี้เรามาลองทำ กันดูนะครับอ่ะ part หนึ่งเนี่ยฟอร์ม part หนึ่งโอเคไหมครับเนี่ยฟอร์มเนี้ยพี่ save as ก่อนนะครับให้มันเป็น part สองนะ นะครับ มันจะได้มีสองวัตถุประสงค์ part หนึ่งเนี่ยคือวัตถุประสงค์คือ เป็นฟอร์มหลักโอเคไหมครับ ทีนี้ part สองนี่พี่จะมาเอามาเป็น multi form ก็คือ มีฟอร์มสองฟอร์มซ้อนกันโอเคไหมครับอ่ะเสร็จแล้วพี่ก็ปิดนี้ไปก่อนอ่ะปิดนี้ไปก่อนโอเคไหมครับ โอเคไหมอ่ะทีนี้ เออ พี่ก็ลากอันเนี้ย เข้ามาใส่เนี้ย จะจะเลยโอเคไหมครับอ่ะ ลากมาใส่กันจะจะนี่แหละไม่มีอะไร โอเคไหมครับอ่ะพี่ตกแต่งนิดหน่อยอ่ะ นะครับอันนี้พี่ก็ให้มันเป็น เป็นเป็น ข้อความนะครับก็คืออะไร ก็คือ รายละเอียด การ รายละเอียดการรับจ่าย โอเคไหมครับนะครับแล้วพี่ก็ย้ายมันไปนิดนึง เราจะได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้ด้วย ทำเป็นสีแดงหน่อยนะเพื่อนคือเกิดความประทับใจโอเคไหมครับทำเป็นตัวหนาหน่อยง่ายสมมุตินะเอา มันมันไม่พอยืดอ่าโอเคอืมนะครับอ่ะทีนี้ยังไงยังไงต่อ เราลอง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  run ดูก่อนนะอ่ะ save ก่อนก็ได้อ่ะนะครับแล้วก็ลองทำดู form view นะอ่ะน้องๆจะสังเกตนะครับว่า เอ่อ ไอไอ มันมีฟอร์มอีกฟอร์มหนึ่งนะครับเนี่ยแทรกแทรกเข้ามาตรงนี้ อ่ะตรงนี้อาจจะ เอ่อ มองเห็นไม่หมดนะพี่ เอา design form มาแก้ไขนิดหน่อย นะครับ design form มาแก้ไขนิดหน่อยพี่คลิกมันโอเคไหมครับแล้วพี่ก็ยืดหน่อยโอเคไหมอ่ะมันจะได้เห็นนะครับเดี๋ยวเราตกแต่งให้สวยแล้วกันไม่มีปัญหาตรงนี้ นะครับเรื่องเรื่องสวยไม่สวยเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคไหมนะครับ อ่ะทีนี้พี่ก็ อ่ะก่อนจะผ่านตรงนี้ไปพี่พี่ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับพี่ให้ดูตรง property sheet ของมันก่อนโอเคไหมครับ property sheet เนี่ยสมมติเราปิดไป นะมันไม่มีใช่ไหมครับเราเรียกกันมาด้วยการกดตรงนี้ครับผมอ่ามันก็จะมาโอเคไหมครับอ่าทีนี้ ตรง property sheet ของ sub form เนี่ยเห็นไหมครับมันจะมี source นะครับ source ก็คือ อ่า in out หนึ่งเห็นไหมครับเราดึงมาใส่ตรงนี้อืมนะครับแล้วก็ มันก็จะบอกว่า มันลิงก์ master master คือตัวนี้โอเคไหมครับลิงก์ด้วยด้วยอะไรครับด้วย part number โอเคไหมครับด้วย field part number แล้วก็ลิงก์ชิว field ก็คือ ของ เอ่อตัว in out เนี่ยลิงก์กับ part number เหมือนกันนะ part number ลิงก์กับ part number โอเคไหมครับมันลิงก์กันอัตโนมัติเลยเห็นไหมมันไม่เหมือน Excel ที่เราต้องมาทำลิงก์กันวุ่นวาย อ่ะทีนี้เมื่อเข้าใจแล้วนะครับอ่ะพี่ก็ save อีกทีหนึ่งพี่ form view โอเคไหมครับอ่า run form อ่ะอันนี้จะสังเกตว่า เห็นไหมครับ part หนึ่งไอ้ part number กับ part number เนี่ยมันเชื่อมกันเห็นไหมครับอ่ะมันไม่เอาตัวอื่นมาถ้าถ้าเกิดผม อ่ะพี่พี่คลิกตรงนี้โอเคไหมครับขยับไปมันจะเป็นศูนย์สองอันนี้จะเป็นศูนย์สองตามโอเคไหมครับอ่ะ ตัวเลขอันนี้มันจะเปลี่ยนไป เห็นไหมครับเห็นไหมศูนย์สามเห็นไหมมันเชื่อมกันโอเคไหมครับเนี่ยอันนี้คือการทำฟอร์ม main form แล้วก็ sub form อยู่ในอันเดียวกันก็คือเรามองเห็น มองเห็นรายละเอียดหลักแล้วก็ความเคลื่อนไหวการรับจ่ายในแต่ละวันอยู่ในฟอร์มเดียวกันเลยโอเคไหมครับอ่ะอย่างนี้ก็ก็ง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้นโอเคไหมครับเดี๋ยวเพิ่งลงรูปอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งซีเรียสนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาเอาไปสอนอยู่ในพวก หลักสูตรที่เป็น พวกเทคนิคต่างๆอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราก็ไปตามดูตรงนั้นนอกจากนั้นนะครับพี่ยังมี เรื่องของ เอ่อเวิร์กช็อป นะครับซึ่งเราจะได้เห็นเรื่องพวกนี้ ละเอียดกว่าที่พี่สอนตรงนี้นี่หนึ่งตรงนี้พี่สอนเรื่อง basic นะครับ basic นี่แปลว่าแปลว่าพื้นฐานสุดๆแล้วนะครับสำหรับน้องๆที่ คือ เดี๋ยวพี่อธิบายอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าพี่สอนละเอียดมากอยู่ใน basic เนี่ยเราจะทำให้เราท้อบางทีเราท้อเอ้ยมันมันยุ่งยากมันซับซ้อนเยอะขนาดนั้นอันนี้พี่เลยสอนให้มันดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆว่าสำหรับคนที่มาจับ Microsoft Access ใหม่ๆเนี่ยจะได้มีกำลังใจนะว่าโอ้ยมันง่ายจังเลยเนี่ยแค่ลากมาวางปั๊บก็ได้แล้วลิงก์แล้วอะไรพวกเนี้ยไม่เห็นมีอะไรเลยทำไมเราไม่ใช้โปรแกรมนี้ตั้งแต่แรกอ่ะพี่อยากให้ให้เรามี feel นี้ให้มีความรู้สึกแบบนี้ก่อนโอเคไหมครับส่วนเทคนิคต่างๆนะครับในการทำให้ฟอร์มมันอัตโนมัติยิ่งขึ้นให้มัน ให้มัน smart ให้มันฉลาดยิ่งขึ้นให้มันเหมือนกับมืออาชีพยิ่งขึ้นอะไรพวกเนี้ยนะครับพี่จะมีคลิปต่างๆนะครับพวกนี้ก็เรียนฟรีเหมือนกันนะครับอยู่ใน เอ่อ อยู่ในคอร์สฟรีย่อยๆออกไปซึ่งจะมีเพิ่มเติมมาเรื่อยๆเพราะก็ติดตามพี่ไปเรื่อยๆโอเคไหมครับเราก็จะเห็นจะเก่งเรื่องพวกนี้ขึ้นจะมีเทคนิคเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับซึ่งพี่ก็จะขุดมา ให้เราเป็นร้อยๆวิดีโอเลยแหละไม่ต้องกลัวนะครับต่างประเทศเขามีกันยังไงเราก็จะมีอย่างนั้นนะครับไม่ไม่ต้องกลัวเรื่องพวกนี้โอเคไหมครับงั้นคลิปนี้พี่อธิบายประมาณนี้ก่อนว่าการทำฟอร์มซ้อนฟอร์มนะครับฟอร์มหลักกับ sub form อะไรเงี้ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับอ่าแค่นี้ก็ ทำได้ละ